เรื่องของการเทรดนะครับมันคือเรื่องของพฤติกรรมทั้งนั้นเลยนะครับลองสังเกตดูนะครับพฤติกรรมเนี่ยแบ่งเป็นอยู่สองอย่างเนาะอย่างแรกนะครับเป็นพฤติกรรมของกราฟใช่ไหมที่เราเรียนรู้เรื่องของแท่งเทียนต่างๆนะครับเรื่องของจุดเข้าต่างๆนั่นแหละครับคือพฤติกรรมของกราฟนะครับแต่อีกหนึ่งพฤติกรรมนะครับสำคัญมากๆเลยพฤติกรรมตรงนี้เนี่ยก็คือพฤติกรรมของตัวเราเองหรือเป็นพฤติกรรมของนักเทรดนั่นเองนะครับมาใครเคยคิดอย่างนี้บ้างว่าเฮ้ย ที่เราเทรดยังไม่ได้เนี่ยหรือว่าเรายังทำกำไรกับมันไม่ได้เนี่ยมันเป็นเพราะจุดเข้าของเรายังไม่แม่นหรือเปล่านะครับคุณเคยคิดอย่างนี้ไหมว่าเออเราต้องไปเรียนรู้เทคนิคอื่นๆเพิ่มอีกไหมจุดเข้าแล้วมันไม่ดีหรือเปล่าเราอยากจะได้จังหวะเทรดที่แบบโอ้โหโคตรจะแม่นเลยใครเป็นอย่างนี้บ้างผมเชื่อว่าเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเป็นยังไงบ้างพอคุณไปลองเรียนเทคนิคใหม่ๆเกิดอะไรขึ้นครับ อ่าบางทีมันก็ได้ได้ได้นะครับแต่ทำไมรายเดือนมันไม่เหลือ ทำไมมันไม่เหลือนะครับสังเกตไหมว่าเวลาเราแพ้ เราก็จะแพ้ท่าเดิมๆลองดูนะเราแพ้ท่าเดิมๆยังไงนะครับก็คือวันที่คุณแพ้ผมพูดได้เลยว่ามันจะเป็นวันที่คุณหัวร้อนครับเหมือนกับรอบแรกเทรดได้ได้ได้แล้วพอมันเสียปุ๊บคุณอยากจะเอาคืนพอคุณอยากจะเอาคืนคุณกดออเดอร์รัวๆครับรัวๆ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 แล้วเสียอีกอ่าหลังจากนั้นนะครับคุณเติมเข้าไปแล้วคุณอัดทั้งหมดที่มีเขาเรียกว่า all in ใช่ไหมครับอันนี้คือท่าประจำที่คุณจะแพ้สังเกตทำไมผมถึงรู้ล่ะ เพราะผมเองก็เคยเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับคือเคยชนะแบบหลายวันหลายวันหลายวันนะครับพอแพ้แบบงุนงิด all in แม่งเลยเสียหมดนะครับอ่ามันเป็นอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นแล้วสังเกตไหมครับว่าระบบเทรดที่ดีมันโอเคมันดีมากๆนะครับต่อให้มันจะเข้าแม่นยังไงมันดีมากๆแต่ มันต้องควบคู่กันด้วยนะครับว่าระบบที่ดีเนี่ยถูกใครกำลังใช้อยู่ใครเป็นคนใช้นะครับเหมือนกันเหมือนคุณมีรถดีๆสักคันหนึ่งนะครับแต่คนขับอ่ะ ขับไม่เป็นอ่าหรือขับแบบเร็วเกินไปมันก็เกิดอุบัติเหตุได้ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเทคนิคอย่างเดียวมันไม่มันไม่ขึ้นกับระบบระบบเทรดของคุณอย่างเดียวนะครับมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคุณด้วย ย้ำนะครับการเทรดเป็นเรื่องของพฤติกรรมวันนี้ทุกคนเอาแต่เรียนเรื่องพฤติกรรมข้างนอกใช่ไหมพฤติกรรมของของกราฟของอะไรแบบนี้นะครับแต่คุณยังไม่เคยที่จะกลับเข้ามามองพฤติกรรมของตัวเองเลยว่าแล้วฉันน่ะดีพอหรือยัง หลายๆคนเอาแต่หาจังหวะเทรดที่โอ้โหแม่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแม่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแล้วถามตัวเองหรือยังครับว่าตัวเราเองอะ ละเอียดพอที่จะรองรับระบบเทรดที่แม่นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า บางทีเราเนี่ยครับมัวไปหาจังหวะเทรดที่แบบมันต้องแม่นๆใช่ปะแล้วแล้วเป็นไง ทำไม่ได้ทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราเองเป็นคนที่ไม่ละเอียดพอนะครับเพราะเราเองรีบอยากจะเข้ามากเกินไปหรือขี้กลัวกังวลมากเกินไปสังเกตไหม เคยเป็นอย่างนี้ไหมครับว่าจังหวะเทรดมาแล้ว แต่ไม่กล้ากดครับ เพราะกลัวว่ามันจะไม่ใช่ กลัวว่ามันจะไม่ได้อ่ะพอมันมาปุ๊บมันก็ไปคุณก็เข้าเทรดไม่ทัน พอคุณเข้าเทรดไม่ทันเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอารมณ์เสียดาย ว่าเสียดายแย่จังทำไมเราไม่ทำตามระบบ กลัวแล้วก็กลัวว่าจะไม่ได้เข้าในครั้งต่อไปนะครับ พอครั้งต่อไปคุณมาเทรดอีกกราฟมันก็กำลังลงมาแต่ยังไม่ถึงจังหวะเทรดยังไม่ถึงตามแผนนะครับ คุณก็กดก่อน ใช่เปล่ากดออเดอร์ไปก่อน กดไปก่อนแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันมันยังไม่ใช่ตามแผนไงก็คือคุณทำไปก่อน มันก็ผิด เห็นไหมครับว่าพฤติกรรมของตัวเราเองไม่สอดคล้องกับระบบเทรดที่แม่นยำเลย เพราะฉะนั้นนะครับการเทรดเป็นเรื่องของพฤติกรรม คุณต้องปรับปรุงตัวเอง คุณต้องปรับปรุงพฤติกรรมตัวเองให้คู่ควรกับระบบเทรดที่แม่นยำนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ใช่คู่ควร ระบบเทรดเจอกับระบบเทรดที่คู่ควร เมื่อนั้นแหละครับคุณถึงจะเป็นคนที่เทรดและเหลือกำไรในรายเดือน ย้ำนะครับมันเป็นแค่แบบนี้เอง เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ครับใครที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีระบบเทรดที่ดีอยู่แล้ว แต่เข้าใจตัวเองแล้วว่าอ๋อปัญหาของฉันก็คือพฤติกรรมของตัวเราเองแหละไม่ดีพอนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไปฝึกฝนตัวเองให้มีวินัยกันก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่อยากที่จะงมทางนานนะครับ ไม่อยากที่จะหลงทาง ไม่อยากที่จะแบบ เสียเวลาเวลากับการฝึกเองนะครับ ผมแนะนำเลยว่าลงคอร์สเรียนกับผมได้เลยนะครับ คอร์สชื่อว่า BinaryOption in Action นะครับ คอร์สนี้ผมสอนอะไรบ้างนะครับ ฟังกันดีๆนะ ผมไม่ได้สอนแค่เทคนิค แค่ระบบเทรดจุดเข้าที่มีความแม่นยำสูงนะครับ ไม่ได้สอนแค่นั้น เพราะผมรู้ว่าปัญหาการเทรดของนักเทรดส่วนใหญ่เลยที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เป็นเพราะพฤติกรรมของเขาเอง เป็นเพราะตัวของเขาขาดวินัย เพราะฉะนั้นในคอร์สนี้ครับผมจะปรับพฤติกรรมคุณ ผมจะสร้างให้คุณเป็นคนใหม่ที่มีวินัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะให้แบบทดสอบกับของคุณไปนะครับ ให้คุณได้ทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการสร้างวินัยอย่างสม่ำเสมอและส่งงานผม โอเคไหมครับ ถ้าเกิดคุณทำตามผมรับรองเลยว่าวินัยของคุณจะดีขึ้น และเมื่อไหร่ก็ตามที่วินัยของคุณดี คุณก็จะสามารถรองรับการเทรดที่แม่นยำมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปได้ และการเทรดของคุณนะครับจะแม่นยำและสุดท้ายเหลือกำไรในรายเดือนแน่นอนนะครับ แต่ถ้าคุณมีแต่ระบบเทรดที่ดี แต่ตัวคุณเองยังดีไม่พอ แบบนี้ผมบอกเลยว่าสุดท้ายคุณก็จะแพ้ท่าเดิม ท่าเดิมก็คือว่ากดรัวๆและเบิ้ลหมดพอร์ต และมันก็จะหายหมดเลย get ไหมครับ ใครที่อยากจะ พอแล้วกับการเทรดเดิมๆ พอแล้วกับพฤติกรรมเดิมๆของเราที่เอาแต่หัวร้อน เอาแต่อะไรแบบนี้ครับ วันนี้ผมบอกเลยว่า มันยากมากๆนะครับที่คนหนึ่งคนจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองได้ด้วยตัวของเขาเอง หรือจะเปลี่ยนวินัยตัวเองให้ดีขึ้นด้วยตัวของเขาเอง โดยไม่ต้องมีคนอื่นมาบังคับ มันยากมากๆนะครับ เราสังเกตดีทำไมการออกกำลังกายเรารู้ทุกท่าเราเรารู้ทุกอย่างนะครับ แต่ทำไมคุณไม่ออกกำลังกาย เป็นเพราะอะไรครับ เรารู้ทุกอย่างว่ามันดีนะ มันต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ รู้หมดทุกอย่างว่ามันดี แต่ทำไมคุณไม่ทำอะครับ คุณแค่ใจคุณนะครับมันยังไม่สามารถเอาชนะความขี้เกียจของตัวเองได้ใจคุณยังไม่สามารถที่จะใหญ่พอที่จะก้าวข้ามอะไรบางอย่างก้าวข้ามกำแพงอะไรบางอย่างของคุณได้เพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากจะก้าวข้ามอย่างรวดเร็วคุณต้องมีคนบังคับคุณต้องมีคนคอยควบคุมวินัยนะครับและก็คอร์สเรียนของผมสามารถตอบโจทย์ตรงนี้และแก้พฤติกรรมการเทรดของคุณได้และการเทรดของคุณจะดีขึ้นนะครับอย่าเสียดายเรื่องของค่าเรียนเลย อย่าเสียดายเลยครับผมบอกอย่าเสียดายเลยผมรู้ว่าคุณคิดว่าเอ้ยทำไมผมต้องมีค่าเรียนคุณอย่าเสียดายเลยครับ เพราะการที่คุณไปเทรดเสียผมเชื่อว่าคุณเทรดเสียมากกว่าค่าเรียนผมแน่นอน จากการที่คุณไปฝึกเองและคุณก็รู้อยู่แล้วว่าฉันเองไม่มีวินัยและคุณก็อยากจะเล่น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 แบบไม่มีวินัยไปเรื่อยๆและสุดท้ายมันไม่ต่างอะไรจากการพนันเข้าใจใช่ไหมครับมันไม่ต่างอะไรจากการพนัน การพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นมันมีแต่ล้มเหลว นะครับ get นะถ้าคุณไม่อยากจะเทรดแบบการพนันมาฝึกฝนวินัยกันก่อนนะครับในคอร์สนี้นะครับ BinaryOption in Action สมัครเรียนได้เลยครับเจอกันในคอร์สเรียนสวัสดีครับ